ส่วนมากจะส่ายแต่ท่อนบน ท่อนล่างไม่ส่าย ทำไมเหรอ ท่อนล่างจะนิ่งๆมากกว่า ลุงชอบให้ส่ายท่อนบน นั่นไงแฟนลงมาแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไงดูสิ เห็นไหมนั่นช่วงบนน่ะส่ายดีไหมเห็นไหมส่ายไปส่ายมาเห็นไหม แล้วกลมๆใช่ไหมอย่างที่ลุงบอกใช่ไหมกลมๆใช่ไหมช่วงบนกลมๆใช่ไหม ช่วงล่างเพรียวๆใช่ไหม เห็นไหมส่ายใหญ่เลยเห็นไหม